ให้ชมบรรยากาศหลังฝนตกนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ นั่นคือสะเดาฝรั่ง สะเดา เหมือนบ้านเรา ชบา โอเค นั่นคือต้นหอม ยาวมาก ได้ปุ๋ยก็คือยาวมาก โอเค เราจะให้ดูกระถางผักที่เราเพาะนะ อันนั้นคือแรดิชนะคะ น่าจะได้ 15 วันแล้วเนาะ ไอตัวผักชีลาวก็ยังไม่ทันงอกนะทุกคน นั่นก็กะเพราก็ยังไม่ทันงอก กะเพราฝรั่ง อันนี้ก็มาเพาะใหม่นะ ซื้อมาเพาะใหม่วันนี้อีก 5 ถุง 5 อย่างด้วยกัน ก็จะมีผักชี มีพริกหยวกสามสี แล้วก็จะมีผักสลัด แล้วก็จะมีอะไรนะ <laughs> จำไม่ค่อยได้แล้วทุกคนนะ ก็จะมีผักสลัดด้านบนเนาะ เพราะว่ามันไม่พอ แล้วก็จะมีพริก พริกแดงแบบนี้นะคะ พริกเผ็ดแบบนี้เนาะ ก็ซื้อมาเพิ่ม ซื้อมาใส่เพิ่มนะคะ แล้วก็จะมีโหระพานะ โหระพาแบบบ้านเรานะทุกคน โหระพาแบบดอกสีม่วงอะนะ เหมือนบ้านเราอะนะ ก็ซื้อมา 5 ถุง ทั้งหมด 11 อย่างแล้วนะทุกคน <laughs> 11 อย่างแล้วนะ พอแล้วนะ 11 อย่าง พอแล้วทุกคน ซื้อมาเพาะ 11 อย่างนี้ก็คือแบบ โอ้ เยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะทุกคน เยอะนะ พอแล้วนะ งวดแรก 6 ถุงใช่ปะ เพาะเมล็ด งวดที่ 2 5 ถุงนะ ก็ 11 อย่าง ดูว่าเขาจะงอกตอนไหนนะ โอเค นี่ก็คือผักชีลาวที่มันงอกขึ้นมานะ ผักชีลาวที่แบบว่าปีที่แล้วมันงอกขึ้นมา แล้วก็นำมาปลูกเป็นแถวอย่างเงี้ยนะ เนี่ยข้างกับสลัด ตัวนี้ก็จะเป็นผักกาด ผักกาดสลัดนะคะ เลตตัสเนาะ ก็จะเป็น ดูในนี้มันก็ขึ้น ผักชี อ่ะ ให้มันขึ้นไปนะ ดูผักชีของเรานู่นเลยนะ ปีที่แล้วเม็ดมันงอกนะ เดี๋ยว อันนี้มันจะขึ้นมาไหมเนี่ย โอ้ย มันตายแล้วเนี่ย เราถากมันทิ้ง ไอ้สะระแหน่เนาะ สลัด ต้นหอม สลัดผักอิตาเลียนอะทุกคน มันผสมกันมาสามหรือสี่อย่าง เราไม่แน่ใจนะ งอกขึ้นแล้วเห็นไหม งอกไวมาก นะ ดู นี่เรานำปุ๋ยขี้ควายนะ ที่เราซื้อมา มาใส่ มาโรยใส่ ทุกคนดูต้นหอมเราแบบ โอ้โห สู้ชีวิต งาม ต้นใหญ่ ได้ปุ๋ยขี้ควายเข้าไปอีก โอ้โห ยิ่งงามเลยนะ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปไว้ก่อนนะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราเพาะเมล็ดลงไปได้กี่วันแล้วนะคะ อัปเดตให้กับตัวเอง เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากเพาะอยากปลูก อันนี้ยังอยู่ที่หน้าหิมะอยู่เนาะ หิมะก็ตกมาเมื่อวานนี้นะ <laughs> ตกมา 2 วันซ้อนเลย ช่วงเดือนเมษายนน่ะนะ เข้าหน้าหนาวเต็มๆตัว เขาถึงจะลงการเพาะปลูก ก็ถึงจะมั่นใจว่าไม่มีหิมะมาแล้วนะ ขนาดเราไม่ตื่นเต้นนะเนี่ยทุกคน <laughs> ขนาดเราไม่ตื่นเต้นนะ ดูสิ ยังตั้ง 11 อย่าง ไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์นะคะ สาวน้อยเขาจะออกมาข้างนอก